มาดูการสำนึกผิดของคนที่คิดได้ในช่วงขอโทษกันครับ แบบขอโทษนี้เป็นของคุณโน้ตที่อยากจะขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่ทำผิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับคุณโน้ตจะมากล่าวคำขอโทษใครครับ
ก็มากล่าวคำขอโทษแฟนผมเองครับ
ชื่อว่า
คุณยุ้ยครับ
คุณยุ้ยนะครับผม
ครับผม
คบมากี่ปีแล้วครับ
คบมา9 ปีแล้วครับ ปีนี้ปีที่ 9
โอ้โหยาวนานมากแล้วทำอะไรไม่ดีไว้ถึงจะต้องมากล่าวคำขอโทษในวันนี้ครับ
ก็ จริงๆแล้วอยากจะขอโทษแบบเป็นทางการตั้งนานแล้วอยากแบบว่าจะบอกเขาตรงๆว่าเอ้ยสมัยก่อนเคยทำอะไรมาบ้าง มีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อยากจะ ขอโทษในสิ่งที่โกหกหรือไม่ได้บอกไป
แม่ยังไงก็ขอเอาใจช่วยอีกแรงในการขอโทษแฟนในครั้งนี้ด้วยนะครับ วันที่ 9 ตุลาคมที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพคุณโน้ตได้นัดแนะกับทีมงานและเพื่อนๆของคุณยุ้ยเพื่อที่จะให้ดูคลิปแอบเที่ยวของคุณโน้ตว่าแต่ก่อนเขาได้เคยโกหกกับคุณยุ้ยในเรื่องหนีเที่ยวครับ
แล้ว
เที่ยวได้สาวๆไปงี้แฟนไม่ว่าเหรอ
กลัวอะไร บอกบางทีผู้ชายก็ต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆเครียดมากสอบโทพอดีไง
พี่ชอบนะ ที่เลิกกันทำไงอ่ะ
ฮะ
แฟนพี่ไม่โกรธเหรอ
โอ๊ยไม่กลัวอะไรพี่ก็บอก แล้วก็เนียนๆ
พี่ไหวปะเนี่ย โอ้ไหวอยู่หน้าพี่ไปแล้วนะ ขับรถเนี่ยนะพี่
นิดหน่อยนิดหน่อยแถวนี้ไม่มีด่านเนาะ
และคุณโน้ตก็รอจังหวะที่คุณยุ้ยดูคลิปจบแล้วก็เดินออกมาครับ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยบอกกูสิอะไรนี่ทำอะไรกันอยู่เล่นเกมอะไรกัน คนฝากมาบอกจะได้เป็น ใช่ ก็ไปแต่เขาบอกว่าแบบให้ทำกันเนี่ย แล้วทำไมโน้ตก็ต้องมาพอดีด้วยอ่ะ
ก็โน้ตกลับมาอยู่แล้วโน้ตมาจาก
โน้ตไม่ได้กะมาอยู่แล้วโน้ตต้องโทรหาอยู่โน้ตจะมาโน้ตไม่ใช่คนแบบนี้ หยุดเลย เอาตรงๆเลย
มาดูกันต่อนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความลับที่เปิดเผยของคุณโน้ตล่ะ
อะไรมา
ไม่รู้สิ
ครับ
เพื่อนเพื่อนชวนไปเที่ยวอ่ะ
แล้วใครถ่าย
โน้ตก็ไม่รู้
แล้วใครตัดต่อ
โน้ตก็ไม่รู้เลยก็แนนอยู่ไม่อยู่แนนก็มาเปิด
แหมนี่เล่นกันเนียนทุกคนเลยนะครับยกเว้นคุณยุ้ยครับที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เดินมาเฉยๆนานแล้วนานมากแล้วแบบไปเที่ยวโน้ตไม่ใช่แบบ
แล้วไปเที่ยวเมื่อไหร่
ก็ไปแต่ก็ไม่ได้บอกยุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอาละเอียด
ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมาแค่นั้นเอง
เที่ยวอะไร
แต่แบบอันนี้
เที่ยวอะไร
ก็ไปรัชดาบ้างไปอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็ช่วงแบบที่โน้ตไปทำงาน
ช่วงที่เรียนไม่จบ
ประมาณนั้นน่ะ
เรื่องจริงๆไม่มีเวลาเล่นนะน้องมาหลอกให้ยุ้ยร้องไห้ไม่ได้นะ
เอ้ยจริงๆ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 โน้ตขอโทษแค่แบบขอโทษขอโทษจริง
คุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วล่ะครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
ๆไม่มีอะไรก็แค่แบบไปเที่ยวเฉยๆเองเฮ้ย
เที่ยวอะไร
ใจเย็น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 
เที่ยวคืออะไร
ก็ไปเที่ยวเล่นแบบ
เอาละเอียดได้ไหม
ไปกินเหล้าไปอะไรอย่างนี้กับเพื่อน
มีอะไรกับผู้หญิง
ไม่ได้มี แต่คือแบบไปแล้วเราก็ไม่ได้อย่าง
กอดเด็กนั่งดิ้ง
ไม่ได้ไปขอเด็กนั่ง
แล้วกินเหล้ากับเพื่อนมันผิดตรงไหนวะผู้ชายก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนยุ้ยก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนไม่เห็นต้องขอโทษเลย
เขาขอโทษ
ขอโทษอะไรไม่เข้าใจว่าไปทำอะไรมาขอโทษอะไร แล้วผู้หญิงท้องมาเหรอ
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นก็แค่แบบ
แล้วไปเที่ยว
ไปเที่ยวก็มี
ผู้ชายกินเหล้ามันก็ธรรมดาไม่ต้องขอโทษด้วยอ่ะ
หญิงบ้างมีอะไรเงี้ย
มีหญิงคืออะไร
ก็แบบไป คุยคุยเล่นอะไรประมาณนั้น
มันบอกเราว่าเป็นคนดีเราไม่ชอบเที่ยวเที่ยวทำไม เราก็อ้วก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว
เออแกเคลียร์กันก่อนแล้วกันนะเฮ้ยไปเคลียร์ที่อื่นแนนอ่านหนังสือมา
เฮ้ยแนน เฮ้ยไปไหนอ่ะเดี๋ยวดิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย ตัววะเขาไม่เข้าใจเนี่ยเราอย่ายุ่งกับเขาเลยตัวไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวค่อยคุยกันเขา
ไม่มีอะไรจริงๆ
ความเครียดเริ่มเข้ามาเยือนไม่อยากรับฟังอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
โอ้โห คุณยุ้ยทำกับคุณโน้ตเหมือนเป็นอากาศธาตุเลยครับ
หนู เฮ้ย
ไม่มีอะไรก็กลับไปดิก็กลับ
ไม่ใช
โอ่เค ค่อยคุยกัน
โอ้โหหันหลังให้กันแบบนี้
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจคือแบบ
จะขอโทษสำเร็จไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับคุณยุ้ยคุณโนนะครับเรามาจากรายการแฟ้มลับคดีเลิฟครับผม
โอ้ย ครับ
เอาละครับทีมงานของเราต้องรีบเข้ามาชาร์จก่อนครับก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายกันใหญ่ครับ
ก็วันนี้ก็คืออยากจะ อยากจะมาขอโทษจริงๆจริงๆจากใจเลย
ครับ
ว่าจะ ทำตัวเป็นคนดีแล้วไม่ต้องมากังวลไม่หนีเที่ยวจะบอกความจริงจะทำทุกๆอย่างที่ให้คุณยุ้ยสบายใจใช่ไหมครับผมยังไงเดี๋ยวเราอยากให้คุณโน้ตขอโทษคุณยุ้ยอย่างเป็นทางการอีกทีครับผม
ครับ ก็ขอโทษครับแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้หนู
ขอโทษเรื่องอะไร
คุณยุ้ยยังงงอยู่ครับว่าขอโทษเรื่องอะไรครับ
เสมอ ขอโทษเรื่องที่ผ่านๆมานานมากแล้วหลายต่อหลายเรื่องที่ทำให้หนูโกรธอ่ะ
เขาอโหสิไปตั้งนานแล้ว
นั่นแหละ
ถ้าไม่อโหสิวันนี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ คือไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรผิดแล้วไงคือมันอโหสิให้กันไปหมดแล้วอ่ะคือก็อ๋อโน้ตจะรู้สึกผิดอีกทำไมมันไม่มีอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยโน้ตเขาอาจจะคิดไปคนเดียวก็ได้ว่าแบบ คือเขาเป็นคนทำผิดเขาอาจจะแบบ เก็บอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวแต่จริงๆมันไม่มีอะไรแล้วอะค่ะ
ครับเข้าใจครับ โน้ตให้
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ครับ
ทำไมต้องถ่ายด้วยอ่ะจะไปออกอะไรอ่ะ
แฮมรับคดีเลิฟครับ
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง สิ่งที่ อยากจะบอกมากที่สุดก็คือ ตอนนี้เห็นแบบ ทำงานก็หนักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเขาเรียนเยอะด้วยทำงานด้วยควบคู่กันไป ก็อยากให้ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ลึกๆแล้วเป็นห่วงเขามากแล้วก็ รักเขามากจริงๆ
ยังไงก็ถือว่าไม่สายกับการขอโทษนะครับ ทางที่ดีเมื่อเราทำผิดแล้วเราก็ควรจะขอโทษคำสั้นๆเพียงแค่2คำรับรองทำให้รักยืนยาวแน่นอน เชื่อผมเถอะครับ